สวัสดีครับ นี่คือหนังสือขายดีอันดับหนึ่งตลอดกาล หนังสือที่จะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับทุกคนที่ต้องการควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเอง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หนังสือเสียง พ่อรวยสอนลูก พ่อรวยสอนเรื่องเงินในแบบที่พ่อจนไม่เคยสอน จากหนังสือภาษาอังกฤษเรื่อง Rich Dad Poor Dad เขียนโดยโรเบิร์ต ที คิโยซากิ แปลเรียบเรียงและให้เสียงภาษาไทยโดยจักรพงษ์เมธพันธ์ ผลิตเป็นรูปเล่มและสงวนลิขสิทธิ์ในการจัดทำเป็นภาษาไทยโดยบริษัท C Education จำกัดมหาชน คำขอบคุณจากผู้เขียน มันยากเหมือนกันนะครับที่จะต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้เพราะมีหลายบุคคลเหลือเกินที่ทำให้หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นมา ที่สำคัญที่สุดและคงจะไม่กล่าวถึงไม่ได้ นั่นก็คือพ่อทั้งสองคนของผม ผู้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของผม และคุณแม่ของผมที่สอนให้ผมรู้จักรักและปรารถนาดีกับผู้อื่น อีกคนหนึ่งที่ช่วยทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ก็คือคิมภรรยาของผม ผู้ซึ่งเป็นทั้งหุ้นส่วนและคู่ชีวิตเธอคือคนที่เติมเต็มให้ชีวิตของผมสมบูรณ์ แด่พ่อแม่ทุกคนบนโลกใบนี้ คุณคือครูคนสำคัญของลูก ผู้ซึ่งสอนสั่งให้ความรู้มีอิทธิพลทางความคิดและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่พวกเขา จากโรเบิร์ต คิโยซากิ สวัสดีครับในฐานะผู้แปลและเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ผมแทบไม่ต้องพูดอะไรมากถึงความยอดเยี่ยมในแนวคิดทางการเงินของหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูก ตัวผมเองมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ในปี 2543 จากคำแนะนำของพี่ท่านหนึ่ง พี่ท่านนั้นบอกผมว่าหนังสือเล่มนี้อ่านสนุกและให้ไอเดียดีแต่ทำจริงได้ยาก 8 ปีต่อมาผมมีอิสรภาพทางการเงิน มีรายได้จากทรัพย์สินโดยไม่ต้องทำงานทุกวัน ในขณะที่พี่คนที่แนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับผมยังคงนั่งทำงานอยู่ที่เดิม เนื้อหาของหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาใหม่บางส่วน แต่ได้เรียบเรียงใหม่ทั้งหมดด้วยมุมมองของผู้เรียบเรียงที่ทำงานหนังสือกับโรเบิร์ต คิโยซากิมาแล้วหลายเล่ม อีกทั้งยังเป็นคนที่นำแนวคิดไปใช้จนประสบความสำเร็จได้จริง ดังนั้นจึงกล้ารับประกันในความลุ่มลึกของเนื้อหาและแนวคิดทางการเงินที่ถูกต้องตรงตามที่โรเบิร์ตถ่ายทอดไว้ 100% แม้ว่าคุณจะเคยอ่านพ่อรวยสอนลูกในเวอร์ชั่นก่อนมาแล้ว ผมก็ยังแนะนำให้คุณอ่านฉบับใหม่นี้อีกครั้ง เพื่อย้ำเตือนความคิดและสร้างความมั่นใจในการเดินหน้าสู่โลกทางการเงินที่แตกต่างจากโลกของคนทั่วไป เงินคือความคิด คุณคิดอย่างไรก็ได้ผลลัพธ์ทางการเงินแบบนั้น หนังสือเล่มนี้ทรงพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ มันเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้ว ทีนี้ถึงตาคุณบ้างละ จากจักรพงษ์เมธพันธ์ผู้แปลและเรียบเรียง